นี่คุณจะทำอะไรเนี่ย
กลับบ้านไง
กลับบ้าน กลับบ้านได้ยังไงฉันต้องทำงาน
โอ้บอสค่ะบอสค่ะบอสจะรองแขก วี ไอ พี ห้องนั้นเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
เสร็จแล้ว
ดีเลยค่ะคุณเชิดชัยรออยู่ในห้องนี้ค่ะมาเร็วเร็วเร็วคุณเชิดชัยรออยู่ค่ะ
ฟิเน่
ค่ะ
บอกคุณเชิดชัยว่านามีไม่สบายกลับบ้านไปแล้ว
ฮะ บอสบอสค่ะบอส โอ้ยโอ้ยมันมันเกิดเหตุอะไรขึ้นเนี่ยโอ้ยตายแล้ว
คุณไปจากห้องหนูนี้เลยนะนี่คุณคุณเขามองเนี่ยคุณไปไปไป
คุณ อย่าลิ้นเยอะได้ไหม
คุณไป
วินทำอะไรของแกครับจะพานาบีไปไหน
กลับบ้านครับ
ปล่อยนาบีลงเดี๋ยวนี้
ผมไม่ปล่อย
กวิน
คุณกวินคะปล่อยบอสลงเถอะค่ะคุณเชิดชัยรอบอสอยู่ข้างในอะค่ะบอสต้องเข้าไปหาคุณเชิดชัยนะคะไม่งั้นอะเกิดเรื่องใหญ่แน่เลย
คุณเชิดชัยมาเหรอ
เออใช่ค่ะคุณเชิดชัยมารอบอสอยู่ข้างในอะค่ะแถมยังบอกอีกนะคะว่าวันนี้ถ้าเกิดว่าไม่เจอบอสอะจะไม่ยอมกลับบ้าน
คุณอาคะคุณคุณอาให้หนูเข้าไปหาคุณเชิดชัยเถอะนะคะ
วิน พานาบีกลับบ้านไปเดี๋ยวนี้ ไป
คุณอาคะ หนูขอเข้าไปเจอครั้งสุดท้ายจริงๆนะคะคุณอาก็รู้ว่าหนูทำเพื่อพี่ลินน่ะ
นาบี ช่วงนี้อาให้นาบีพักหนึ่งอาทิตย์ไม่ต้องมาทำงานนะ
คุณอาจะให้หนูหลบหน้าคุณเชิดชัยอย่างนี้ไม่ได้นะคะ
ถ้าเกิดยังเคารพอาอยู่แล้วก็ ทำตามที่อาบอก ไปวิน พานาบีกลับบ้าน พ่อให้แกพานาบีกลับบ้านเฉยๆนะ
ได้ครับ ผมจะไปส่งถึงหน้าห้องเลย ได้ยินแล้วใช่ไหมไป
ไม่ไม่ไปคุณอาไม่ไป ไม่ไปคุณอา ไม่ไม่ไปนี่ ไปด้วยนี้ ไป
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
นาบีกลับมาแล้วล่ะ
นาบีไม่ค่อยสบายครับผมเลยให้กลับบ้านไปละ ยังไงต้องขอโทษคุณเชิดชัยอีกครั้งนะครับที่ทำให้เสียเวลา
นี่ ผมไม่สนุกด้วยนะที่คุณจะมาเล่นตลกตลกอะไรแบบนี้เนี่ย
ผมก็ไม่ได้เล่นนะครับ ความจริงอ่ะ นาบีเป็นผู้จัดการของคลับที่นี่ ไม่ได้มีหน้าที่ที่จะมาดูแลแขกคนไหนเป็นพิเศษ ผมว่า ถ้าคุณเชิดชัยจะมาที่เนี่ยเรียกเด็กๆดีกว่าไหมครับ
ดูท่าทางคุณพี่เชิดชัยเนี่ย จะหวงนาบี ไม่ต่างจากตอนที่สิรินอยู่ที่นี่เลยนะครับ
อย่าใช้คำว่าห่วงเลยครับ ใช้คำว่าห่วงดีกว่า ผมว่า ถ้าคุณเชิดชัยอยากจะเที่ยวที่นี่ต่อแล้วก็ เดี๋ยวผมเรียกเด็กๆให้นะครับ แต่ถ้าไม่แล้วก็ ผมขอส่งตรงนี้เลยละกัน
นี่คุณกล้าไล่ผมเหรอ
เธอลืมมันแล้วใช่ไหมลืมมันแล้วใช่ไหมเสียงหัวใจที่